สัจจังเวอมตาวาจา ความจริงเป็นสิ่งไม่ตายครับ สวัสดีตอนเช้าสายบ่ายเที่ยงเย็นและกลางคืนขึ้นอยู่กับว่าคุณรับชมคลิปนี้เมื่อไหร่และที่ไหนบนโลกใบนี้ ท่านผู้ฟังสามารถ support รายการของเราได้ผ่านทาง Bitcoin Lightning คิว อาร์ Code ที่ผมขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามเราทุกช่องทางโซเชียลมีเดีย ที่ผมขึ้นเอาไว้ด้านล่างนี้เลยนะครับ ใน YouTube อย่าลืม กดกระดิ่งเอาไว้ด้วยเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปสำคัญที่ผมจะอัปโหลดให้ทุกวันครับ สัปดาห์ก่อนเนี่ยท่านผู้ฟัง มีเหตุการณ์ไฟฟ้าดับในยุโรป ซึ่งส่งผลกระทบเป็นวงกว้างเลยในสเปนแล้วก็ในโปรตุเกส คำถามก็คือว่าหลังจากนี้เนี่ย โลก น่าจะเป็นไปในแนวทางไหน นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมก็จะมี โบนัสคอนเทนต์อยู่ท้ายคลิปเลยนะว่า ผมคาดการณ์กับสินทรัพย์หรือว่าหุ้นอะไรนะครับที่ อาจจะเป็นอนาคตก็ได้นะแต่ว่านี่เป็นไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุนคุณต้องไปวิเคราะห์เอาเองอีกทีหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวรอชมตอนท้ายๆคลิปแล้วกันว่าผมจะ แนะนำอย่างไร ซึ่งก็ disclaimer ก่อนนะครับมันก็เป็นเพียงการคาดการณ์เท่านั้น นะครับ เอาละครับท่านผู้ฟัง ระบบไฟฟ้าเนี่ยณปัจจุบันหลายประเทศใช้ระบบ centralized ครับก็คือมีการรวมศูนย์ นะฮะ ตั้งแต่โรงไฟฟ้าจนมาถึงระบบจ่ายไฟนะครับแล้วก็ส่งเข้าสู่บ้านเรือนเนี่ย รวมศูนย์หมดเลยเพราะฉะนั้นข้อเสียของ centralized grid คือ single point of failure หมายถึงว่าถ้าโดนโจมตีจุดใดจุดหนึ่งแล้วจุดนั้นเนี่ยมันดันมีเอฟเฟกต์กับจุดอื่นด้วยเนี่ย ก็คือทั้งระบบก็คือจะดับหมดเลยนะครับดังนั้นอันนี้ก็คือข้อเสียของระบบไฟฟ้าแบบ centralized ซึ่ง centralized เนี่ยเขาก็นำเสนอนะครับตัวตัวหนึ่งที่เป็น solution ในการแก้ไขเขาบอกว่าชื่อ ดี เอ เอส นะครับ ซึ่ง ดี เอ เอส เนี่ยแทนที่ มันจะ รับไฟมาจากที่เดียวเนี่ยนะครับมันก็เป็นการ รับไฟมาจากหลายๆที่แล้วก็มีการคุยกันนะครับระหว่าง ดี เอ เอส กับ ดี เอ เอส เนี่ยคุยกันเอง ซึ่งก็ไม่ได้สำคัญอะไรเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วหาก ระบบการไฟฟ้าฝ่ายผลิตมีปัญหา นะครับก็คือตัวโรงไฟฟ้าตัวนี้เนี่ยมีปัญหา ไฟฟ้าก็เข้ามาไม่ได้อยู่ดี เพราะฉะนั้น ดี เอ เอส เนี่ยมันจึงตอบโจทย์ในระดับอาจจะเป็นในระดับชุมชน แต่ว่ามันไม่ได้ตอบโจทย์ในระดับประเทศ นะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยเชื่อว่า ถ้ารัฐบาลทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย เห็นแก่ประโยชน์ของประชาชน สิ่งเดียวที่เขาจะต้องคิดต่อนะครับนั่นก็คือเรื่องนี้ครับ ต้องเปลี่ยนจาก centralized เป็น decentralized ครับ นะฮะ ระบบไฟฟ้า สมัยก่อนนะหรือว่าปัจจุบันนี้ก็ตามเนี่ยส่วนใหญ่ก็ยังเป็นแบบนี้อยู่นะครับพึ่งพา แหล่งจ่ายไฟเพียงไม่กี่แห่ง แต่ว่า ในอนาคตเนี่ย ถ้าอย่างที่ผมบอกว่าคือว่ารัฐเห็นแก่ประโยชน์ของประชาชนเขาก็จะเปลี่ยนมาเป็น decentralized grid นะครับซึ่งการ decentralized เนี่ยมันก่อให้เกิดประโยชน์มหาศาลเลย แล้วก็ความมั่นคงทางพลังงานจะไม่ได้ขึ้นอยู่กับจุดใดจุดหนึ่งเหมือนกับที่เกิดขึ้นในยุโรปนะครับก็ จะมีแหล่งผลิตไฟกันทุกที่นะครับ ทีนี้ปัญหาคืออะไร ปัญหาหนึ่งที่ยุโรปกำลังเจอก็คือเรื่องของ เอ็น จี โอ นะในการสร้างโรงไฟฟ้าที่ไหนก็ตามเนี่ยคุณมักจะเห็นว่ามันมักจะโดนต่อต้านเสมอ ซึ่ง มันก็เลยนำมาสู่การขาดแคลนพลังงานไฟฟ้า อย่างที่เราเห็นในช่วงสงครามรัสเซียยูเครนเนี่ย เราจะเห็นว่ายุโรปเนี่ย เกิดการขาดแคลนพลังงานอย่างมากเลย แล้วสุดท้ายก็ต้องไปนำเข้าพลังงานมาอยู่ดี ทั้งๆที่ตัวเองเนี่ยเดิมเนี่ย มีโรงไฟฟ้าพลังงานแก๊สอยู่แล้วนะครับ หรือว่าอย่าง ฝรั่งเศสหรือเยอรมันเนี่ยนะผมจำไม่ได้ มีโรงไฟฟ้านิวเคลียร์อยู่แล้วแต่ว่าสุดท้ายตัวเองก็เลิก operate ซึ่งผมว่างงมากนะเพราะว่านิวเคลียร์เนี่ยเป็นพลังงานที่สะอาดที่สุด สะอาดกว่าโซล่าสะอาดกว่า wind energy แต่ว่าสุดท้ายก็ไปปรับตาม นางเกรตาตุนเบิร์กใช่ป่ะ แล้วก็ยุโรปก็เป็นสภาพอย่างที่เห็นนะครับก็คือขาดแคลนพลังงาน นะครับก็ก่อนไปต่อนะครับก็อย่าลืมกดติดตามเราด้วยนะครับกดกระดิ่งไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดแล้วก็ใครจะ support เราก็ คิว อาร์ Code มาได้ครับ ยินดีรับแซบ ทีนี้พอพูดถึงโรงไฟฟ้านิวเคลียร์เนี่ย ก็จะมีภาพนะครับอย่างภาพ background ก็คือภาพจากเชอร์โนบิล แล้วก็ภาพที่ อยู่ชัดๆเนี่ยนะครับก็คือฟุกุชิมะ ซึ่งทั้งคู่เป็นโรงไฟฟ้าขนาดใหญ่ทั้งคู่เลย ส่วนในส่วนของ ฟุกุชิมะเนี่ย คุณจะไม่เห็นว่ามันมีปล่องปล่องใหญ่ๆใช่ป่ะ เออเพราะว่ามันใช้ระบบ cooling แบบน้ำทะเล ซึ่งไอตอนที่มัน ฟุกุชิมะตอนที่มันพังเนี่ยนะครับ ถามว่าทำไมถึงพัง เพราะว่าพอเกิดสึนามิเนี่ย ระบบปั๊มดูดน้ำเข้าไปหล่อเย็นเนี่ยมันไม่ทำงาน นะพอมันไม่ทำงานปุ๊บเนี่ยระบบ ต่างๆก็รวนไปหมด ส่งผลให้เกิด heat แล้วก็เกิดละลายออกมาแล้วก็ระเบิด นะครับนี่คือสาเหตุที่ทำไมฟุกุชิมะถึงระเบิด นะฮะแต่ว่าปัจจุบันเนี้ย ระบบพลังงานนิวเคลียร์เนี่ยมันมีการพัฒนา เปลี่ยนแปลงไปตลอดนะครับการใช้พลังงานณปัจจุบันนี้ค่อนข้างปลอดภัยกว่าสมัยก่อนเยอะเลย ครับซึ่ง พลังงานนิวเคลียร์เนี่ยถ้าจะทำเป็นแบบ decentralized นะครับ การทำโรงไฟฟ้าแบบ large อาจจะไม่ตอบโจทย์ มันอาจจะไม่ตอบโจทย์เพราะว่า large เนี่ยยังไงก็ไม่มีทาง decentralized ได้แน่นอนเพราะว่ากำลังการผลิตมันเจ็ดร้อยเมกะวัตต์สูงมาก นะครับ หรืออาจจะมากกว่านั้นก็ได้นะครับดังนั้นมันเหมาะกับเมืองใหญ่ๆแล้วก็มีโรงไฟฟ้าแบบหนึ่งโรงอะไรอย่างเงี้ยเอออาจจะได้ แต่ว่าในส่วนของอนาคตที่มันควรจะเป็นก็คือตัว small modular reactor หรือว่าตัว เอส เอ็ม อาร์ นะฮะซึ่งตัว เอส เอ็ม อาร์ เนี่ย มีโรงไฟฟ้าหลายๆแห่งนะครับสามารถสร้างในพื้นที่ขนาดประมาณสองสนามฟุตบอลได้ ซึ่งไม่กินพื้นที่เลย นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือเป็น micro reactor ซึ่งใช้ ซึ่งผลิตไฟฟ้าได้ประมาณสิบเมกะวัตต์ นะครับ ไอตัว micro micro reactor เนี่ยบรรทุกในรถบรรทุกได้เลย เล็กมากนะครับสิบเมกะวัตต์ อ่าเนี่ยนะครับก็จะเป็นตัวปล่องอย่างนี้นะที่ ที่เราคุ้นเคยใช่ป่ะแต่ว่าต่อไป ไม่จำเป็นต้องใหญ่ขนาดนี้ละเราก็สร้างภายในสองสนามฟุตบอลได้เลย อ่าเนี่ยนะครับนี่คือตัว reactor ของ เอส เอ็ม อาร์ ก็จะเล็กประมาณนี้ถ้าคุณดูที่ธงธงที่เขาประดับเอาไว้อะเห็นไหมจริงๆมันไม่ใช่ธงประดับหรอกมันเป็นธงที่ เกี่ยวกับเรื่อง safety นะครับ ธงราวเนี่ยที่เขาแขวนเอาไว้เนี่ยก็จะเห็นว่าจริงๆแล้วถ้าเทียบขนาดสัดส่วนทั้งหมดมันไม่ได้ใหญ่อะไรมากเลย และอันนี้ก็คือตัว micro reactor นะครับซึ่งสามารถบรรทุกในรถบรรทุกได้ ในส่วนที่สามารถใช้ได้ก็อย่างเช่นอะไรค่ายทหารหรือว่าเวลาคุณจะเอา unit ทหารเคลื่อนไปอย่างเงี้ย อันเนี้ยเหมาะสำหรับ micro reactor นะครับ หรือเมืองขนาดเล็ก อันนี้ก็เป็นตารางนะครับที่ที่ผมเอามาเทียบให้พวกคุณดู นะฮะ กำลังการผลิตนะฮะก็ small reactor จะอยู่ ห้าสิบถึงสามร้อย เมก นะก็ ถือว่า รองรับผู้ใช้ได้ประมาณหนึ่ง หนึ่งแสนถึงหนึ่งล้านคนมันก็คือเมือง เมืองระดับเล็กจนถึงเมืองระดับใหญ่เลยนะครับอันนี้ก็แล้วแต่เลยว่าเราจะวางแผนอย่างไร ในขณะที่ไมโครเนี่ยหนึ่งถึงสิบเมกะวัตต์ นะฮะก็จะได้ หนึ่งหมื่น เอ้ยโทษที หนึ่งพัน ถึง สองหมื่น คน นะครับ ต้นทุนในการสร้างเดี๋ยวอันนี้ผมให้ ผมเทียบกับอันนี้ดีกว่าผมเทียบกับโรงไฟฟ้าถ่านหินดีกว่านะครับกับโรงไฟฟ้าก๊าซ จริงๆต้นทุนต้นทุนเนี่ย เอส เอ็ม อาร์ เนี่ยสูงกว่าถ่านหิน แล้วก็สูงกว่าโรงไฟฟ้าก๊าซ แต่ว่าข้อดีที่ได้กลับมาเนี่ยคืออะไรครับ คือมันไม่มีความผันผวนของต้นทุน นะก็คือคุณรู้ต้นทุนแน่นอนในขณะที่ถ่านหินกับก๊าซเนี่ย ถ้ามีปัจจัยเงินเฟ้อเข้ามาเกี่ยวข้อง ค่าเชื้อเพลิงก็จะสูงขึ้นนะครับ แล้วก็อายุการใช้งานของเจ้า เอส เอ็ม อาร์ กับ Micro Reactor เนี่ย นะไมโครจะอยู่ ยี่สิบถึงสี่สิบ ปีนะซึ่งก็เข้าใจได้ แต่ว่าตัว เอส เอ็ม อาร์ เนี่ยซึ่งมันตั้งแบบถาวรเนี่ยมันจะได้ประมาณ หกสิบ ปี นะครับในขณะที่ถ่านหินนะครับกับโรงไฟฟ้าก๊าซเนี่ยจะได้ ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้า ปี แล้วก็ต้นทุน นะครับ นะต้นทุนต่อเมกะวัตต์ ตัว เอส เอ็ม อาร์ ถูกกว่า นะครับ โดยรวมแล้วเนี่ย เอส เอ็ม อาร์ คุ้มครับถ้าใช้ในระยะยาว แล้วมันก็จะทำให้เกิดคำว่า decentralized ได้แน่นอนนะครับ ก็อันนี้ต้องหวังว่า หลายๆรัฐบาลจะดำเนินนโยบายนี้เป็น decentralized นะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่ ระบบจ่ายไฟที่ใดที่หนึ่งมันดาวลงไป นะตัว เอส เอ็ม อาร์ เนี่ย ก็คือนึกภาพง่ายๆถ้าคุณมีโรงไฟฟ้าหลายโรง นะครับดับไปโรงนึงก็อาจจะดับไปแค่เมืองนึง อีกเมืองนึงไม่ดับมันจะไม่ดับเป็นประเทศเหมือนกับที่เกิดในสเปนกับโปรตุเกส นะครับอันนี้ก็หวังว่าถ้าถ้าทางยุโรปก็เห็นแบบนี้นะก็คงจะ เปลี่ยนนะครับคงจะเปลี่ยนแนวทางไปเป็นแบบ decentralized มากกว่าที่จะเป็นแบบ centralized แต่ว่าก่อนไปต่อนะครับก่อนที่ผมจะไป bonus content ว่าเออเราควรจะ ลงทุนอะไรเกี่ยวข้องกับอะไรดีเนี่ย ก็เราแวะมาตรงนี้ก่อนนะครับ Duet Display เป็นโปรแกรมที่ผมแนะนำถ้าคุณมีสองหน้าจอ นะครับอยากใช้ iPad เป็นหน้าจอที่สองหรือว่าอยากจะใช้ พี ซี หรือว่า Mac เป็นหน้าจอที่สองก็ทำได้เช่นกัน นะครับก็อันนี้ก็ผมก็ใช้เองนะครับแล้วก็ มันสามารถต่อ ยู เอส บี ซี ก็ได้หรือว่าจะใช้ Wi-Fi ต่อก็ได้นะครับ รวมถึงถ้าคุณมีปากกาแล้วก็อยากจะขีดเขียนบนหน้าจอ นะครับในขณะที่คุณ extend หรือว่าคุณ mirror ตัวหน้าจอออกมาเนี่ย Duet Display ก็รองรับเช่นกัน นะครับ ซึ่งตัว Pro เนี่ยก็จะได้คุ้มๆหน่อยนะครับผมใช้ตัวนี้ซึ่งตัว Air กับ Studio มันก็ต่างกันไม่มากหรอกนะครับก็เพิ่มไปเดือนละสองเหรียญ ค่าสับก็จะอยู่ประมาณปีละ สองพันห้าร้อย บาทถึง สามพัน บาทเท่านั้นเองก็คุณสามารถใช้ iPad คุณได้อย่าง เต็มประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ ทีนี้อ่าตัวนี้คือโบนัสนะครับณปัจจุบันนี้ สิ่งที่ผมกำลังจะบอกคือโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ ถ้าเกิดโรงไฟฟ้านิวเคลียร์จำนวนมหาศาลเนี่ย มันเลี่ยงไม่ได้เลยที่เหมืองบิตคอยน์จะต้องเกิด นั่นหมายถึงอะไรหมายถึงว่า ต่อไปนี้ นะครับถ้าโลก shift มาทาง decentralized นะครับอย่างที่เราเห็นนะอย่างเช่นในภูฏานอย่างเช่นในเอลซัลวาดอร์ ที่มีการใช้พลังงานไฟฟ้าจาก แหล่งธรรมชาติ จากพวกที่เขา ศัพท์เขาบอกเป็น renewable energy แต่ว่าจริงๆแล้วพวกนั้นนะคือ waste energy ก็คือ ใช้แล้วหมดไปแต่มันใช้ได้เรื่อยๆมันมีเรื่อยๆไง นะครับ อ่ะไม่เป็นไร ทีนี้ก็ เรามาดูตรงนี้ นะครับปัจจุบันนี้พลังงานไฟฟ้าที่ secure ระบบ Bitcoin เนี่ยเทียบเท่ากับการ consumption ของโปแลนด์ทั้งประเทศ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าจุดแปดเจ็ด เทราวัตต์อาว นะครับ ส่วนพวกนี้คุณไม่ต้องไปดูครับเพราะว่ามีคนไป วัดที่หลังเครื่องขุด Bitcoin แล้วมันไม่มันไม่ได้ปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์อย่างที่คุณเข้าใจ นะเพราะฉะนั้นพวกนี้มันก็ ไม่ค่อย จริงๆผมสนใจตัวนี้ตัวเดียวนะ แปลว่าอะไรแปลว่าถ้า มีพลังงานไฟฟ้าที่เกิดจากนิวเคลียร์เยอะมากขึ้นเนี่ยนะครับ โรงไฟฟ้าจะต้องทำเหมืองเอง เพราะเขาเหลือพลังงานไฟฟ้าแล้ว ถ้า คนใช้อ่ะสมมุตินะครับ คุณสร้าง เอส เอ็ม อาร์ นะครับ เอส เอ็ม อาร์ ขึ้นมาเนี่ยหนึ่งตัว reactor หนึ่งตัวเนี่ยนะ capacity อยู่ประมาณอาจจะ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถามว่าทำยังไงที่จะ มีประสิทธิภาพสูงสุด ตัวโรงไฟฟ้าเนี่ยก็อาจจะต้องเอา Bitcoin mining เข้ามานะครับเพื่อให้ energy consumption เนี่ยโดยรวมมันอาจจะอยู่ประมาณ แปดสิบ หรือ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยส่วนอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อาจจะเป็นกำลังไฟสำรองเผื่อจะต้องใช้ในยามฉุกเฉินอย่างเงี้ยจะต้องมีกำลังไฟสำรองเอาไว้ นะครับเพราะฉะนั้น Bitcoin mining เนี่ยมันจะเกิดขึ้นกับโรงไฟฟ้าเนี่ยแหละโดยเฉพาะโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ นะครับ ถ้าโลกมาทาง decentralized นะ แต่ถ้าโลกไม่ได้มาทาง decentralized แต่โลกจะ shift ไปทาง centralized เพราะว่ามี agenda สองพันสามสิบ นะเพราะว่าเขาพยายามจะ ควบคุมนะครับใครที่ ยังไม่ดูคลิป World Economic Forum ก็ไปย้อนดู นะฮะเดี๋ยวจะใส่ การ์ดเอาไว้แล้วก็เดี๋ยวไปย้อนดูเอา นะครับ ใน World Economic Forum กับ Agenda สองพันสามสิบ เนี่ยก็ค่อนข้างจะล้อไปทางเดียวกันก็คือจะควบคุม นะการใช้ energy ควบคุมการใช้พลังงาน นะครับซึ่งหมายความว่าอะไร หมายความว่า อันนี้เป็นมีมนะผมชอบครับ เหตุการณ์ครั้งนี้อาจจะเป็นการจงใจก็ได้นะจงใจ ดึงปลั๊กออกซะดื้อๆเลยนะฮะ เป็นไปได้เหมือนกัน นะครับเพราะฉะนั้นถ้าถ้าเป็นแบบนี้นะถ้าเป็นการจงใจนะครับรัฐบาลอาจจะอ้าง เรื่อง ความมีอะไรนะความมั่นคงความมีเสถียรภาพแล้วต้องควบคุมมากขึ้น ก็เป็นไปได้เช่นกันนะครับเพราะฉะนั้น ตอนนี้ถ้าโลกออกไปทางแรกนะถ้าโลกออกไปทาง decentralized แปลว่า Bitcoin mining อาจจะโตมากขึ้นมากกว่านี้เยอะเลย แต่ถ้าโลกมาทาง Agenda สองพันสามสิบ ที่จะมีความพยายาม centralize มากขึ้นกว่าเดิมอีก นะครับ ก็แปลว่า Bitcoin mining อาจจะไม่ได้บูมขนาดนั้นแต่ก็ไม่ได้หายไปไหน Bitcoin ก็ยังแข็งแกร่งเหมือนเดิม ประการที่สอง นะฮะถ้า ถ้าโลกมาทาง decentralized จริงๆ นะครับ สิ่งที่จะได้รับประโยชน์มากสุดคืออะไรรู้ไหมครับ บริษัทที่รับทำโรงไฟฟ้า เอส เอ็ม อาร์ นะหรือว่า Micro Reactor เนี่ยจะได้ประโยชน์มากสุด ในขณะที่ถ้า Agenda สองพันสามสิบ เกิด ผมเชื่อได้เลยว่าบริษัทที่ได้ประโยชน์จะเป็นฝั่งที่ทำ Cyber Security เพราะว่าจะมีความพยายามควบคุมประชากร ในขณะที่ระบบไฟฟ้าอาจจะไม่ได้ปรับปรุงอะไรมากมายแล้วก็เผลอๆอาจจะไปใช้พลังงานที่อ้างว่าเป็นพลังงานสะอาดเช่นโซล่าหรือว่า wind มากขึ้นด้วยซ้ำแต่ว่า ของพวกนั้นน่ะไม่ได้แก้นะครับ สุดท้ายโลกจะต้อง shift มาทาง decentralized อยู่ดีมาทางนิวเคลียร์อยู่ดี แต่อาจจะต้องใช้เวลา ผมพูดอย่างนี้แล้วกันเพราะฉะนั้นตอนนี้คุณพยายามจับตาดูแล้วกันว่า สิ่งที่ยุโรปกำลังทำเนี่ย เขา shift ไปทาง decentralized หรือว่าจะมาทาง centralized หนักกว่าเดิม นะครับ เพราะฉะนั้นผมบอกหมดแล้วว่า decentralized นะครับใครได้ประโยชน์ centralized ใครได้ประโยชน์ใครเสียประโยชน์ นะครับ ก็ ลองดูแล้วกันนะครับลองเป็น ทางเลือกนะเผื่อว่าคุณอยากจะอาจจะมีเอี่ยวกับ โรงไฟฟ้านิวเคลียร์ซะหน่อยนะครับ ก็ลองดู นะแต่ว่าผมบอกงี้แล้วกันว่า อนาคต นะตอนนี้โรงไฟฟ้านิวเคลียร์เนี่ย ค่อนข้างได้รับความสนใจเพราะว่า เอ ไอ มันเติบโตอย่างมาก แล้วมันใช้ energy consumption ค่อนข้างสูงนะครับ เพราะฉะนั้น ยังไงนิวเคลียร์เนี่ยมาอยู่แล้วแต่ว่าคุณจะมาแบบ เอส เอ็ม อาร์ หรือว่าคุณจะมาแบบโรงไฟฟ้าใหญ่ๆเนี่ย ก็ต้องไปดูอีกทีหนึ่งผมไม่แน่ใจว่า บริษัทที่รับทำโรงไฟฟ้านิวเคลียร์เนี่ย มันรับทุกสเกลเลยไหมหรือว่า หรือว่า แยกเป็นสเกลกันแยกบริษัทกันอะไรเงี้ยคุณคุณลองไปศึกษาดูแล้วกันอันนี้ผมก็แค่ guideline ให้เฉยเพราะว่า ผมเองก็ไม่ได้ลงทุนในตลาดหุ้นนะครับ นะผมซื้อ Bitcoin อย่างเดียว นะเพราะว่ายังไง Bitcoin ก็ชนะอยู่แล้วนะไม่ว่าจะสินทรัพย์ตัวไหนนะครับ โอเคนะครับ ก็ หวังว่าจะ get idea แล้วก็อย่าลืม ถ้าใครจะสนับสนุนก็แซบมาได้นะครับยินดีเสมอ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเอาไว้ด้วยใน YouTube นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปสำคัญที่ผมจะอัปโหลดให้เป็นประจำทุกวัน เวลา ศูนย์เจ็ดศูนย์ศูนย์ นะครับเป็นเรื่องพื้นฐานแล้วก็ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีจะเป็นเรื่อง Advanced แบบนี้ นะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ผมไปก่อนครับ สวัสดีครับ